สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Retrospect นะครับผม EP นี้น่าจะเป็น 27 หรือ 28 นี่แหละผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว 4,000 กลนะครับว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมไม่ได้รีวิวกลให้ดูนะครับว่ามันจะตอนนี้เขาปรับมาแล้วว่าจะแรงขนาดไหนนะ นี่นะ 4,000 กลเป็นเซตนี้เลย เราจะมารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีเหมือนกันเป็นพวกหมื่น หมื่นใหม่ อันนี้เหมือนเดิมนะ เท่าที่ผมเห็นกีตาร์เขารีวิวไปแล้วนะครับ เหมือนคลิปหน้าอาจจะเป็นรีวิวเซตหมื่นใหม่ให้ดูนะครับ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ กล่องก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเซตหมื่นอะไรพวกนี้เนาะ ของคราฟของแจกกลุ่ม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหน
One hour later.
โซโล่ชิลๆแล้วกัน
ที่มา
แต่ผมว่าอยากแบบบวกนัวๆมากกว่านะครับ เมื่อกี้เซิร์ฟมันหลุดนะ ผมเลยไอรอนานอยู่อะประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงนะ ประมาณ20 นาทีอะ เฮ้ยรีบขึ้นมาเหอะไอ้ลีลาอะไรกันวะถามจริงเลย มีคนเดียวเนี่ย
ไม่ใช่รับหมอ
เอ้า
ไอ้ที่มาดิเดี๋ยวว่าด้วย
ไอ้เหี้ยมึงอาร์ต
ฮัลโหลเพื่อน
เอ้าโทษ
เอาหัวเอ็นโงกุลบ้างหัวกาก
ไหนวะมันจะมีใครแบบรุ่นใหญ่บ้างวะถามจริงเลย
หวังสูงไม่ไอ้เหี้ย
ถามจากใจเลย
เอาดิ
โอ้โหไม่วัดสักกระดอก ไอ้เหี้ยเอ้ย แต่ละนายแต่ละตัว มันจะมีใครไหววะถามจริงเลย
ฮัลโหลเพื่อนนี่มันดูเซ็ตกันไงวะเนี่ยกูดูเซ็ตไม่เป็นเลย ไม่มีความผิดแบบ
ย้ายยิงข้าอาร์ต
อย่ายิงฆ่าอาร์ต <laughs> ไอ้เหี้ยมึงยุคไหนเนี่ย
ข้าพาไปเกมป่ะ
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เอาไปดิไป
ไม่เพื่อนเซ็ตมันแตกต่างกันยังไง
มึงยุคไหนวะเนี่ยเหี้ย ไหนไหนไหนขอชมหน่อยดิ
เอาดิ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 
อาร์ตชัดเลยนั่นแหละ
อาร์ตชัดเลย
โอเคชัดเลย
ไอ้พวกเหี้ยอะไรอ่ะโอ้พวกกา
เจอยังอาร์ตอาร์ตชั้นสอง
โอ้ยเจอแล้วไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิ
อาร์ตเจอยังอาร์ต
เจอแล้วใกล้ละใกล้ละ
ใกล้อะไรเพื่อน
<laughs> ใกล้ตายแล้วไอ้เหี้ยไม่ช่วยวิก
ก็บอกเลยพาไปให้เจอเพื่อนเจอจริง
ไม่เคยหวานไม่เคยหวาน ทำได้อยู่แล้ว เหงาเว้ยเหงาเว้ยจุ๊บฟินน่ะ ไหนวะ แตก แตก
ไม่ไหวแล้วว่ะ
ค้างกันอีกแล้วเหรอวะ
เอาดิแต่หน้าเอาดิแต่หน้าเอาดิ
โอ้โหกลกูแรงจริงปะเนี่ยเฮ้ย
แต่หน้าตกแป๊ก
กลกูแรงปะเนี่ย
เส้นที่อะไรแตกกัญชา เอาดิมืด
เนี่ยแรงของจริงหน้าไม้อ่ะ
ท้องฟ้าเปลี่ยนสีแล้ว
ครับ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยไป
อาร์ตไอ้ยืนข้ามไปเนี่ย
อ่ะเอาโทษทีตัวมันเหมือนกัน
โอ้เจ็บว่ะ
กูโดนรวบชั้นห้า
ชั้นสองมันอยู่ชั้นสองอาร์ตเพื่อน
มโน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เพื่อนโดนชั้นสองเพื่อนโดนชั้นสอง
เพื่อนโดนชั้นสองเพื่อนกูเหรอวะ
กันเพื่อนโดนชั้นสองกัน
เฮ้ยเรื่องของเพื่อน
เพื่อนละ
กูโดนคนเดียวชนะเหมือนกัน
อาร์ตชั้นสองเพื่อนอาร์ตชั้นสองเพื่อน
ขึ้นไปเดี๋ยวกูบอกเฮ้ยไม่ต้องลง
พวกคนกูไม่แดงเลย
ไปเอาดิ
เฮ้ย เกือบดองแล้วน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยถามจริงเลยไม่ขึ้นกันเหรอวะ
เฮ้ย ไม่แตก
ผมชอบเล่นที่แคบๆเพื่อนอาร์ต
ไป อ๋อ เพื่อนอาร์ตสวยเพื่อน
อาร์ตชั้นสองอาร์ตชั้นสองตรงบันได
กูไม่ไปไอ้สัตว์
เอาดิแต่หน้าดิ ทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ด
ครับ ผมต้องรับตี้ใครหรือเปล่านี่
โอ้
มันฟินฟินหรือเปล่า อ๋อเราปิดห้องหรือเปล่า ได้เอ๋ ได้เอ๋
เฮียอาร์ตตกเกือบร้องเฮียโดนลุม
เยี่ยม
ไหนวะ
จิตร้องเลย
เอาดิ
ไอ้โฟที่เล่นสอง
โอ้โหคนเริ่มมาแล้วครับ ฟินฟินอ่ะ
ตีมาตีมาตีมา
โอ้
อาร์ตอยู่ไหนเพื่อนอาร์ตอยู่ไหนเพื่อน
โห
เฮ้ยเฮียหาตี้เว้ย
อาร์ต
ไปดิยิงมาดิยิงมาดิไอ้
น้องตีเหรอพี่คนเดียวไหว
เฮ้ยโทษกูยิงใครวะน่ะกูยิงเพื่อนอีกอะ
ตีมาดิตีกูมา
เฮ้ยตัวแรกนี่จ้า
ยังไม่รับตี้เลย
โอ้โห ไหนรับตี้ใครอ่ะ
ไม่ยุ่งพี่โดนคนเดียวไปดีแล้ว
ไหนรับตี้ใครวะ
จริงครับ
พี่อะไรอ่ะพี่พี่มาดิ
เฮ้ยเพื่อนอยู่นี่
ตีกูมา
เนี่ย
เฮ้ยมันกระตุกบ่อยอย่างวะ
ตีกูมา อยู่แถวสามเดี๋ยวบอกด้วย เอาดิ
ไหนกูต้องรับตี้ใครเนี่ย
ใครหัวตี้วัดเตี้ยมาหน่อยดิใครหัวตี้วัดเตี้ยมาหน่อยดิ
โอ้ยกระตุกกระตุก
เอาต่อดิเอาต่อดิเอาต่อดิ
ใครหัวตี้วัดเตี้ยมาหน่อยดิ ใครหัวตี้ใครหัวตี้ใครหัวตี้
เฮ้ย กูได้หน้าไม้4,000
ทำนะใครหัวตี้วัดเตี้ยมาดิ
<laughs> กูได้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้วัดเตี้ยมาดิ
กูได้จากไหนวะ
วัดเตี้ยมาดิ
กูได้จากไหนอ่ะ
กูโดนอาทิตย์ไล่กูกำลังจิ้มเลยเฮีย
<laughs> กูได้จากไหนกันเนี่ย
ไอ้วัดเตี้ยมาดิวะ
หน้าไม้4,000ไอ้เหี้ยได้เฉย
อาร์ตเพื่อนเองมีข้ามไหมเนี่ย
เอาต่อดิไปที่ทานอสต่อ
ขอโทษ เอ้ากระตุกกระตุก
ชื่อค้างอะไรอ่ะ
ก็มันสุกจังวะมันเป็นอะไรอ่ะเป็นที่การโปรป่ะ
ใครหัวตี้วะเฮียตี้มาดิ
ช่วงนี้การโปรผักกาดไม่ค่อย
ใครหัวตี้วัดเตี้ยมาใคร
work เท่าไหร่นะครับ
มึงตี้ใครเนี่ย ตี้มาดิใครหัวตี้วะตี้ไม่เนี่ยกัน
ครับ
ใครหัวตี้ใครหัวตี้
มาดิ
ไอ้โฟตี้ไปดิ
ผมไม่ใช่หัวตี้อ่ะ
ใครอ่ะมีใคร
เลยแปดโฟ
ตีแล้วตีแล้ว
แล้วผมตี้โง่อย่างวะ
เอากูจะรู้ไหมว่าต้องตี้กับมึงอ่ะ
เหมือนจะมีคน กลไม่แรงเลย
กูกำลังอิ่มเลยตะกี้ไอ้เฮ้ย
กลไม่แรงเลยทุกคน
โดนยิง ไม่นี่มันอยู่ในเตียงแล้วได้ไงวะ
ไม่มีความแรงเลย
จะเป็นหัวตี้ไง
เฮ้ยแต่มันใส่4,000หรอมั้งมันเลยไม่แรง ลงมาลงมา
เฮ้ยเพื่อนโดนเฮ้ยมึงช่วยเพื่อนแน่
โอ้โหไม่แรงก็เฮียแล้วไอ้สัตว์ทำไมมันยิงกูเจ็บจังอ่ะ
ไอ้บูมผัวมึงมาแล้วอ่ะไอ้บูม
ทำไมมันยิงกูเจ็บจังอ่ะ
อะไร
ออกมาแล้วผัวมา
ครับ
เจเด็กไอ้เหี้ย
โอ้ ผมไม่อยากวัดมั่ว
เอาแล้ว
มันมีเพื่อนแบบคอยซ้อนอยู่นะครับเพื่อนมันอะ
เฮ้ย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 อย่าดีอย่าดีเฮ้ย
ก็นึงนะใช่ใช่เพื่อนเขารอซ้อนอยู่นะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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  เฮ้ยไปเรียกพวกมาดิ แตก
เฮ้ยไฟแตกวะนะ
กูว่าแล้วเห็นไหมมันรอรวบ
อาเซนะไปเพื่อน
แป๊ก
ผม เชื่อยังเห็นไหมเมื่อกี้ลูกซองนะครับข้างล่าง
สิบกูได้ 150กูได้แล้ว
ครับ เฟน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 
อร่อยไหมเพื่อน
เอ้าไอ้เหี้ยผมให้กูยิง
ต่อแต่งแน่เอาดิต่อเลย
มาดิ
ระเบิดแล้วเอาดิ
อร่อยไหมเพื่อนอร่อยไหม
ไม่ไหวไม่ไหว
ก็ไหวก็
โอ้ย อ๋อมีสองตีนะครับตอนนี้
อาร์ตไม่ชินนะอาร์ตรู้ตัวปะล่ะ
ไอ้หน้าตึกนี้ในห้องเนี้ย
มาดิ
อะไรวะ
สองตีแล้วฟินดิ
อ๋อมันโดดแล้ว
ตีมาหน่อยดิตีมาหน่อยดิ
อาร์ตชั้นห้าโนนอาร์ตชั้นห้าโนนัท
ตีมาหน่อยตีมาหน่อย
กูยิงเพื่อนอีกแล้วเฮ้ยเพื่อนเพื่อนที่หมายถึงเพื่อนแบบไอ้นี่นะครับ
เอาดิธนูแตกแน่เอาดิธนูแตกแน่เอาดิ
แบบเป็นเพื่อนกันอะ
ตายธนูแตกแน่เอาดิ
ครับแอบ ไอ้เหี้ยกูสะกิดหรือเปล่าเนี่ยกระบองกูสะกิดหรือเปล่า
นี่อ๋อไม่ทำอะไรข้างล่างอะพี่
ไอ้เหี้ยกระบองกูสะกิด
ยาขอโทษพี่
โอเคครับ <laughs> ไอ้เหี้ยขอโทษโอเคครับเฉย
ทำไมพี่อาร์ตชอบยิงผมอ่ะ
ไอ้พวกตีเต็มเลยเหี้ย
เขาก็เองไปฟังอ่ะ กูรอเลย
โอ้ยเหี้ยพวกแม่งอย่างเยอะ
ครับ
ไม่เยอะหรอกไอ้เหี้ย
ไล่มันเพื่อน
พี่อาร์ตอะไรอ่ะ
โอ้ตัวมองโคตรยากเลยเฮีย ตัวเฮียอะไรเนี่ย
ไปลงกันเพื่อนลงกันมันจะตั้งตึกหากูหาพ่อไหนเหี้ยม่วง
มองยากกว่าตัวกูอีก
ม่วงเหมือนกูยังติดกูอีกไอ้สัตว์
เฮ้ยหาตี้ไว้เอ้ยไอหนุ่มรวมตี้หน่อยรวมตี้
ตีตาย ตีมาตีมาตีมา
ไอหนุ่มตี้มาไอหนุ่ม
ไอ้กันมึงทำ
ตีมาดิ
ไปดิมึงชื่ออาชนะไปดิ
แต่ตอนไหนบอก
เกิด
งั้นไม่ไหวนะครับต้องมีตี้นะ
ไอโออะไรสักอย่างอยู่ชั้นหนึ่งแอดมินอยู่ชั้นหนึ่ง
ไอตีมาดิ ตีมาดิ
ไปดิไอโออะไรอ่ะไอโออาร์อีซีอ่ะเฮ้ยกูตายอยู่เฮ้ยเรียกอะไรเรียกอะไร
มึงเรียกชนะไปดิ
ไม่ไอเนี้ยตีมาดิไอเนี้ย
เรียกอะไร ไม่อาชนะใช่ผมดีกว่า
เอาชนะเล่นเพลินจังเลยครับ ไอโฟตี้ไม่ดีโฟ
ไอกูต้องตีใครวะ
โฟตี้
ไอโฟอยู่ตีใครอ่ะไอโฟอยู่ตีใคร
พี่ดิ
สู้ๆครับพี่
ไม่รับพี่กูแล้ว
ไอโฟ
ฮะ
เลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด
นะหน่อยนะ
ไอกูต้องตีใครเนี่ยไอ้กูอยากอยู่ตีคนเนี้ยกูอยากอยู่ตีคนเนี้ย
เลขเจ็ด
ตีมา
นี่
เลขเจ็ด
ดิตี
กูอยากอยู่ตีคนนี้ เฮ้ยตีกันเฮ้ยเฮ้ยตีกัน
เดี๋ยว
ผมกดดิสไลค์ทุกช่องอ่ะ
เฮ้ยตีกัน
ตีมาตีมาตีมา
ไอโฟ
ตีมาตีมา
เลขเจ็ด
ไอเจ็ด
คนไหนอ่ะ
ตีมาดิ
เลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด
เลขเจ็ด
อ๋อเฮ้ยฟินฟินอย่างเงี้ยไป
สี่แถวสาม
ฟินฟินเว้ย มาเลยกูบอกเลย เฮ้ย
ปวดว่า
น้ำน้ำน้ำ กูไม่นำแล้วหนึ่งอะ
กำลังซ้าย
ฮะ เฮ้ยอะไรแตกอะ
เอาดิเอาดิแตกแตกระเบิดเลยระเบิดเลยเอาดิ
โลยิงโลให้หน่อยพาผมติดโล่
โอ้โหเฮีย
ระเบิดเลยเอาดิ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 
เกือบขี้อะเกือบต้องขี้
แตกแน่แตกแน่
เกือบต้องขี้ ไล่กูสุดไล่กูสุด ไล่กูสุด ปวดขี้เลยอย่างงี้ ปวดขี้เลยอย่างงี้
เอาดิแตกแน่มันอยู่ชั้นห้าชั้นห้าเพื่อนชั้นห้า
กูลืมเอายามาไอ้เหี้ย
ย้ายไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ลืมเอาแม็กมา แม็กก่อน
ไปไหนอะไรกูอย่างป่วนอะเฮ้ยชั้นสามชั้นสามโดดเอาดิ โอ้ไม่ตาย
ชั้นไหนชั้นไหน
ฮึบ
ชั้นไหนกูถามชั้นไหนเอ้า
แต่ละคือ
โอ้โหชั้นเราทะลุแตกแน่ชั้นหนึ่งชั้นสองเอาดิ
เหลือเลือดอยู่หนึ่ง
เอาตัวโครงกระดูกกันดิโครงกระดูกอ่ะ4,000อ่ะ 4,000
โอ้ย โอ้ยกูบอกเลย โอ้ยกูมันอะ เฮียกลก็มันเหมือนกันนะ กลก็มันเหมือนกันนะ
แตกเอาดิแตก
เฮ้ยเซเลสใจเย็น300
แล้วกูไล่ไงแล้วกูไล่สุด กูไล่หมด อุ้ยอะไรแตกอะปทุมแตก ปทุมแตก
ชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหน
เฮ้ยไม่ได้ปืนเก็บปืนไม่ทัน
โอ
โอ้ยเหี้
อะไรแตกวะ
้
ยแตกไอ้เหี้ย
อะไรแตกอะไรแตก
เฮ้ยตีนี้ไม่สุดยอดว่ะไอ้เหี้ย
มีอะไรแตก
ได้บวกกับตีโหดนะครับ ตีรุ่นใหญ่
มึงไม่ตีกูมามึงช่วยไม่ได้เนี่ย
ได้บวกกับตีรุ่นใหญ่
โอ้กูโดนไปล้านอ่ะ
มีรุ่นยงรุ่นใหญ่บ้างปะวะ เฮ้ยช่วยด้วย อะไรแตกไม่รู้นะครับอ๋อเพื่อน เออพกพิษ ห่วยพกพิษมาเฮ้ยต้องมีกันพิษนะครับไม่งั้นไม่ไหวนะ ขอกันพิษมาสักหน่อย ไปเพื่อน พร้อม พร้อม โอ้โหตัวไม่มองยากจัด โอ้เฮ้ยเต็ก อาซึนะยิง อาซึนะยิง โอ้โหโดกันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่เป็นไร
กูปืนไม่ขับเยอะเนี่ย
ไปเพื่อนไป
อาร์ตยิงข้าอาร์ตยิงข้า
โอเคโอเคอย่ายิงข้า
อาร์ตยิงทำไม
ไปดิไปดิไปดิ
ไม่ได้ยิงกู
ออกทำไมวะวะ
เอ้า
ออกไอ้เหี้ยหัวตีนพวกหนูในสัตว์
เออ
อ๋อเหรอเออ
ไอเตะกูด้วย ไหนวะ
ว่าอยู่ทำไม ได้อยู่ที่นี่
เออเดี๋ยวรอนี่จบนะครับจบ ไปนะครับฟินต่อฟินต่อ
เฮ้ยออก
แอดชั้นหนึ่งแอดชั้นหนึ่งเต็มเลยแอดชั้นหนึ่งเต็มเลย
เฮ้ยปืนหมื่นนี่ว่า
เอาดิเอาดิเอาดิ
พี่อาร์ตชั้นหนึ่งมาได้พี่อาร์ต
ใช่หรอ ทำไงอ่ะ
ทำใจพี่
เอาเลยบ้าเอาเลยบ้าเอาอย่างหนึ่งลองไป ไป
ไอ้ไหนเฮีย เฮ้ยเห็นชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เอาดิ
เฮ้ยออกมาช่วยดิ
ออกแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ชั้นหนึ่งระวัง เห็นแล้วไอ้สัตว์
เอาดิเอาดิ
พรุ่งนี้งดรับของวันหนึ่งครับไม่ไหวอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมึงตี้ไอ้นี่ไปดิไอ้แอดมินใช่ปะเขาคือแอดมินปะ
บายบายรอด
เริ่มโนเยอะได้เริ่มโนเยอะได้
เนี่ยเขาคือแอดมินปะตี้ไปดิ
เออ
เออตี้ไปตี้ไปเนี่ย
นี่มานี่มา
ขออนุญาต
14 แถว3 อ่ะ
งอมลิง
ตุ๋ยตูด
มึงตีนไปมึงตีนไปไอ้ 14แถว 3อ่ะ
เฮ้ยหัวตีเลขสองที่มันดีหัวตีเลขสองที่มันดี
มึงตี 14แถว 3มาดิ
โอ้โหไม่ตีด้วยได้ โอ้โห ตัวไม่เอ้ยเราจะขึ้นกันปะเนี่ยเฮ้ย
มึงตี14แถว3ไปดิ เพื่อนกู
พร้อมขึ้นก็พร้อมนัวนะ
ร้องอะไรยังไม่ทันได้ขึ้นจะตายแล้วอะ
บนเล่นกันแล้วพวกเขาบนเล่นกันแล้วเอาดิ
เอาบอกจะร้อง
มึงรออะไรกันวะเพื่อนๆเนี่ย เฮ้ยระวังเอ้ยเช็คให้หน่อยเช็คห้องให้หน่อย
แทบร้องเลยออฟกู
ฮัลโหลแอดมินผมอยากเปลี่ยนโมเดลบ้างแอดมิน
แตกเอาดิ
เออแตกแตกทั้งหมด
เอาดิข้างบนน่ะ
ยอมขึ้นเลยพี่ออฟพี่ยอมขึ้นเลยพี่
ไอ้เชี่ยเพื่อนเราทำอะไรวะ
บอกอยู่ชั้นไหนบอกอยู่ชั้นไหน
ไม่ไหวแล้วนะ
นี่หนึ่ง
ครับ
แกอยู่ชั้นแรกเหรอ ไอ้ตีแอดไม่ออกอ่ะตีแอดออกดีเอาเลย ไอ้พวกแอดออกเลยพวกแอดเอาเลย
กูขึ้นแล้วไอ้เหี้ยไม่รอแล้ว
ไม่ตัวเดียวเอง
มันรออะไรกันวะ แตก300นะครับ เฮ้ยพกพีทโคตรแรงเลย
ไอ้น้ำชั้นหนึ่งนัวแบบเพื่อนท้ายมินขึ้นดิ
มาเราต้องดักนะครับ โอ้มันไม่ขึ้นไหนพวกนี้มันรอรวบอย่างเดียวเลย มันเหมือนจะรวบแอดมินกันหรือเปล่า
ฮัลโหลหัว SS SS โงกุลนะมันถึกป่ะเพื่อน ไอหัว SS โงกุลนะถึกป่ะ
เฮ้ย เกือบเดสมอลเล่ไอ้เหี้ย มันไม่ออกกันเลยว่ะ ผมว่าเราต้องออกแล้ว
เฮ้ยพวกที่แอดไม่ออกเลยวะไอ้เหี้ยดักอยู่หน้าโซนอย่างเดียวเลยไม่ออกเลย
เฮ้ยเราจะออกไหมเนี่ยเพื่อน
ไอพวกที่แอดออกดิ
ไม่ออกกูออกเลยนะ ไม่ออกกูออกกันนะ
เอาไง
โอ้
ออกดิรอที่อะไรอ่ะ
รอเนี่ยเฮ้ยรอแล้วเนี่ย
จาร์ด
เอาเลยเอาเลยดิปะ นี่อย่าล้อเนี่ย
มึงรออะไรกันวะ
เฮ้ยอาสนะมึงขึ้นไปดิ
ไอ้เหี้ยมันมีแค่สี่ตัวเอง
แอดมินขึ้นดิแอดมิน
เออมันมีแค่สี่เอง
ครับ
ขึ้นไปเล่นกันเลย
แอดมินจะรอให้โฟร์มดไปยิงแอดมินก่อนเหรอ
แม่งมีสี่ตัวเองพวกมันอ่ะ
มันมาหากูแล้วเฮ้ยรอแล้วเนี่ยเฮ้ยรอให้เร็วขึ้นมาดิ
ไปดิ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  ขึ้นดิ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 ไปดิไปดิ เอาดิแตกแน่เอาดิ
เฮ้ย เพื่อนอยู่ไหนวะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ออกเงียบๆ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 เอายายายา
เฮ้ยมันเอาแต่กูไอ้เหี้ยมันหมั่นไส้กูปะเนี่ย เฮ้ยกูแปลกๆแล้วไอ้เหี้ยมันเอาแต่กู งานนี้มีมูลนะครับ งานนี้มีมูล เราต้องหาเพื่อนเพื่อนอยู่โน่น
แอดวัดดิแอดวัด
โอเค
เอายิงกูแอดได้รัก
แต่กูบอกเลย
ขึ้นดิขึ้นดิเออ ปีนเออปีนเขาเออ
ครับ
เก่งเก่งเก่ง
มาดิ
โดดแล้วโกรธมันๆเลย
ขึ้นด้วยนะครับ
แอดมินอย่าแอดมินแอดมิน
เอามันโกรธ
เอาดิ
มาดิ
เฮ้ยยิงทำไมรักยิงทำไม
ขึ้นมา
แตกแน่เอาดิ
เอา
แอดมินอย่ายิงไก่แอดมิน
ยิงไก่ทำไมไปยิงคนโหดเลยไอ้เมน เอา
ไอ้เหี้ยมันมีติดพิษเนี่ย
เอาดิแตกแน่เอาเลย
แอดการ์ดยิงสักคนที่จะ
เอาเลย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 แตกแน่มืดแล้วมืดแล้ว
เฮ้ยหนีเพื่อน
ทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลย ขบวนแตกแน่เอาดิ
กูจะแตกกันนะบอกเลยมีลั่นอ่ะ มีลั่นอ่ะ
ดิดันดิดันดิดันเลยดันเลยโหพวกมึงของใหญ่กว่าไม่ดันไงการระเบิดของไว้สัตว์
เออจริงจริงจริง
กูได้ ดิ
เดี๋ยวรอนะครับอุ้ยสะดุ้งสะดุ้ง อะไรแตกวะ
แอดหน่อยไว้ใหม่งู ตีหน่อยตีหน่อยดิ
มาว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอเฟส
ตีหน่อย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 
1,500คือเซตอะไรวะ 1,500คือเซตอะไรวะเพื่อน1,500ของดีปะ
เฮ้ย ตอนนี้มันอยู่ไหนกันวะ
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
เอาแต่
ผมไม่เห็นเพื่อนเลยวะ
มันไม่
มึงจะปิด
โอ้โหโอ้โห
อ้าวแตกแล้ว
ครับ
แอดขอพันเซตหนึ่งได้ไหม
ไอ้เหี้ยเพื่อนหาย
ยาให้ก่อน
แอดมินขอพันเซตหนึ่งได้ไหมครับแอดมินสุดหล่อ
เป็นไงครับตั้งใจเย็นนะ
แล้วมาแล้ว
คนยิงแอดครับลงคลิปด้วย
พี่บง
อะ
ผมได้มีดพี่
นี่อะไรวะ
มาดิ
ไม่เกี่ยว
คนยิงแอดลงคลิปด้วยครับ
อ๋อ มึงก็ไป1-1ดิไอ้สัตว์
อะไรแอตแตกเหรอ
ไม่เอาแล้วขายแล้วขายแล้วอย่างเงี้ยไม่ไหว
มึงชอบไป1-1จะไปทำไม
ไม่ไหว
ไป1-1หรือรอดไปมาเล่น
ครับ
แอดขอพันหน่อยได้ไหมแอด
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับการรีวิวปืนกลนะ
แอดขอพันเล่นหน่อย
มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ แต่มันถ้าได้รูปหัวก็คือแรงมากนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอกันคลิปอะไรต่อไปนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
เออแจกของแจกของเฮ้ยแอดแจก
แอดมินมันร้อง
ครับ
ของแล้วแอดแจกของเฮ้ย
แอดมินบอกว่าโลหนึ่ง
เอ๊ะอยากได้ที่นี่ก่อนวะ อยากได้ที่นี่ก่อนวะ เฮ้ยประมาณนี้แล้วกันทุกคนฝากกดติดตามนะครับเฮ้ยพูดไปแล้วดีกว่าไอ้เหี้ยบ๊ายบาย